โอเคนะฮะ ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยมาอยู่ในคลิปเร่งด่วนอีกแล้วนะฮะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีเอาสกิน Baller ในแมพ Arena Tower Defense กันนะฮะ ก็เป็นสกินของตัว noob นั่นเองนะฮะ ก็วันนี้เราจะมาสอนกันนะ ซึ่งผมไม่แน่ใจนะฮะว่าโค้ดนี้เราจะต้องได้แบต kitsutori 2ก่อนแล้วถึงจะใส่ได้หรือเปล่านะฮะ น่าจะต้องปลดล็อกด้วยนะ ก็ถ้าเกิดคุณไม่รู้วิธีเอา kitsutori นะฮะ ก็สามารถไปดูในคลิปที่แล้วได้นะผมก็สอนนะฮะ kitsutori 2นะฮะ โอเคก็มาเริ่มใส่กันเลยนะ ก็วิธีเอาตัว Baller นะฮะก็มาที่ตั้งค่าแล้วก็ redeem code ตรงนี้นะ แล้วก็ใส่เข้าไปว่า you need kitsutori แล้วก็ 2 ใช่ไหม เรียบร้อยฮะ <laughs> แล้วก็จะได้ Baller มานะฮะ เนี่ยก็พอใส่เสร็จแล้วเราก็จะได้โอเคนะฮะ FC ตาม โอเค แล้วก็จะได้สกินของ Baller มา ซึ่งเป็นสกินของตัว Artelis นั่นเองนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มรีวิวสั้นๆกันเลยนะฮะ มาดูกันว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไงสำหรับตัวของ Baller นะฮะได้เวลานี่ FC Gaming นะฮะ รีบ Emergency Warp Warp ด่วน Warp ด่วนทำไมเรายังไม่ Warp
Stop POSTING ABOUT BALLER.
นี่คือ Baller นะฮะ ใช่ มันคือ Baller นี่คือสกินของเขานะฮะ อะไรวะเนี่ย <laughs> มีมมากเลย โอเค เดี๋ยวผมขอเปิดกราฟิกสักครู่นึงนะเนี่ย <laughs> โคตรมีมฮะ โอเค เดี๋ยวลองดูดิว่าปาไงฮะ นี่ โอเค แล้วมันก็จะเป็นปาระเบิดไปแบบนี้เลยนะ เป็นการปาบอลระเบิดนะฮะ แล้วก็ต่อไปเวล1เวล1 2 3 4 5 6ไม่เพิ่มเชี่ยอะไรเลยนะฮะ เพิ่มแว่นมาแว่นเดียว <laughs> แล้วก็ไม่เพิ่มอะไรมาอีกเลย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว ไม่เพิ่มอะไรเลยนะฮะ เนี่ย อู้ นิวเคลียร์ โอ้นี่มัน nuke หน้าตาใหม่ฮะ nuke กลายเป็น Baller jump scare นะฮะ โอเคก็ เป็นวันนี้เนี่ยสำหรับสกินของ Baller ของ Artelis นะเป็นสกินโคตรมีมเลยนะฮะ โอเคก็เป็นวันนี้ด้วยกันนะฮะ ก็เกรียนๆดีนะฮะกิวนิวเคลียร์กลายเป็นjump scare เฉย ลองกดอีกรอบหนึ่งกดนี่ <laughs> นิวเคลียร์เวอร์ชันใหม่ โอเคนะฮะก็สามารถไปแกล้งเพื่อนกันได้นะ Baller jump scare นะฮะ โอเคนะก็เป็นวันนี้สำหรับวันนี้ละกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้โอเคแล้วก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสำหรับวิธีการเอา Baller แล้วก็ตัวของ Baller เองนะฮะว่าหน้าตาเป็นไงนะ โอเคแล้วก็ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายแล้วกันนะฮะถ่ายปกคลิปแบบตึงๆนะฮะถ่ายแบบนี้เลย ถ่ายต่อหน้าคนดูนี่แหละ ถ่ายแชะเรียบร้อยฮะ โอเคก็บ๊ายบายฮะ